สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เข้ามาสวนนะครับ วันนี้วันที่อย่างก็น้องเบา
หวัดดีหวัดดี
สิบแปดแล้วเนาะสิบแปดกันยาครับมาชมบรรยากาศที่สวนครับตอนนี้ครับ ผมก็
สิบเก้าอ่ะวันนี้
โอ้ สมาร์ทสิบเก้าสิบผมลืมมันลืมคืนทำงานครับ มาชมบรรยากาศตอนนี้ก็คือว่า นี่ครับบรรยากาศดิบสวนวันนี้ก็มาจะมาปลูกต้นเอ่อ วันนี้ผมได้ นี่ครับต้นผกกาแฟมาครับอ่าได้กาแฟมาประมาณเกือบ ประมาณสี่สิบต้นแล้วครับ เราจะไปปลูกแถวแถวปูนครับเดี๋ยวไปไปไปพอกันเลยว่าผมปลูกกาแฟแบบใดนะครับวันนี้ก็ฝนฟ้าก็ ช่ำดี ถ้าฤดูแล้งเราก็คงจะใจใจน้ำฮดครับตอนนี้เดือนนี้ปีนี้ซื้อฝนช่ำดีครับก็เลยมาปลูกครับคุณผู้ชม วันนี้ผมก็ได้ซื้อหมวกมาครับ อันนี้คือหมวก หมวกที่เขาทำโดยอ่า สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ใบปอครับ
ไม่ตอบ
ใบตอแต่ในสมัยสมัยนี้ใช้ไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่สารหลักมายิบเป็นหมวกครับคุณผู้ชมนี่ครับคือเวลาเราใส่ปั๊บผมรู้สึกว่า มันจะเย็นกว่าหมวกแบบนี้นะครับหมวกแบบนี้บ่เย็นนะครับฮ้อนมันเป็นหมวกก็คล้ายว่ามันเป็นแบบอ่า
ไผ่ตอกไผ่ตอกเขาเรียกไผ่ตอก
เป็นผ้าผ้าแบบนี้มันจะฮ้อนนะครับคุณผู้ชมแบบนี้ครับ ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บมีใส่เนี่ยเราใส่หมวกนี่ เข้าไปเหี่ยวก่อนแล้วก็เอาหมวกในใส่ตัวมันจะเย็นนะครับแต่วันนี้ผมจะ มาเพราะว่าผมซื้อตัวนี้มาครับอันนี้สำหรับนึ่งข้าวนะคุณผู้ชม เขาเรียกใส่ใส่ข้าวนึ่งนะครับที่ซึ้งนึ่งนะครับคุณผู้ชมนี่เขาทำให้สวยนะครับ
ข้าวห่อ ข้าวหัว
ทำโดยไม้ไผ่นะครับโอ้โหทำได้สวยมากราคาซื้อมาก็ไม่ถึง ไม่ถึงสามสิบห้าบาทนะครับประมาณสามสิบสองบาทถือว่าถูกนะครับเวลา เขาจ้างมาให้เราทำเราทำมันยังทำไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชมนี่ถือว่าราคาถูกนี่ถือว่าราคาถูกผมไม่เป็นน้องวันนี้ผมจะมาทำเป็นหมวกครับนี่ครับบรรยากาศครับอันนี้เขาเขาจะปิดหูปิดอย่างโอ้โหคุณผู้ชมถ้าใส่แบบนี้นะเราต้องใส่ผ้าแบบนี้ด้วยครับอันอันมันจะ หัวเรา หัวเราจะถลอกปอกเปิกเพราะมัน มันมี เย็นใยไม้ไผ่อยู่นะครับเราจะใส่แบบนี้ครับคุณผู้ชมแล้วเราก็จะใส่สายครับนี่ครับสายแบบนี้นะครับคุณผู้ชม ไอ้สายแบบนี้ก็ ใส่สายแบบนี้แล้วก็ แบบนี้มาหัดกลางแบบนี้ครับนี่ครับ อ่าเราจะใส่สายแบบนี้เลยครับคำว่านี้ครับถือว่า จะทำเป็นหมวกแบบว่าโอ้โหใส่นะแล้วก็ สามารถดึงสายได้แบบนี้โอ้เขาซุกใส่เข้าท่าคุณผู้ชมโอ้โหหมวกแบบนี้ซื้อว่าสุดยอดนะครับคุณผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองลองลองใส่พอนะครับซื้อเอาไปใส่พอครับเวลาโดนแสงแดดนี่สบายมากเลยครับเนี่ยบรรยากาศโอ้โห สุดยอดครับอันนี้ครับเดี๋ยวผมจะใส่สายครับคงนี่คงใส่สายบัตตันครับ คงจะใจเวลาหน่อยครับเดี๋ยวผมเอาจะเอาตะปูเจาะรูแล้วใส่สายนะครับคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศกันวันนี้ก็คือว่ามาสวนฝนตกแหมแล้วคุณผู้ชมผมมาสวนมาได้กับทีมงานนะครับนี่ นี่นี่ก็เป็นเจ้าของสวนยางครับนี่ เพื่อนผม <laughs> วันนี้เพื่อนผมจะต้องได้ย้อมผมเห็นแล้วครับวันนี้ผมผม ผมเริ่มแดงๆแล้วผมก็ลืมเอาเครื่องย้อมมาด้วยครับ ผมก็เริ่มจะได้ย้อมผมแล้วครับ เพราะว่าบ่ย้อมบ่ได้ครับเวลาเข้าสังคมเนี่ยโอ้มันบ่รอ <laughs> ใครรอครับใครรอ <laughs> ใจยังใจยังบ่แก่นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงจะลำลาพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านไปก่อนครับผมจะทำงานนะครับ
อ้อยพอเหรอเก็บ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับ
นี่
เพื่อเป็นกำลังใจบ๊ายบายครับ
นี่ เราพอนี่เหรอ